สวัสดีครับกับสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับ FC ร้านพิเนตออดิโอทุกๆท่านนะครับผมก็ แล้วก็ขอกราบนะครับสวัสดีพี่น้องชาววงการเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพบกันอีกเช่นเคยกับการรีวิวสินค้านะครับเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับมือ1มือ2ที่ร้านพิเนตออดิโอครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพามาชมในโซนของสินค้ามือ2นะครับเป็นไม่ว่าจะเป็นในส่วนของดอก 12 นิ้วนะครับแหลม 750 นะครับแหลมจรวดนะครับดอก 18 นิ้ว 21 นิ้วนะครับก็ สำหรับพี่ๆสมาชิกท่านไหนที่สนใจสินค้าตัวไหนก็สอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็น unit นะครับ750นะครับเป็นตูดแหลมนะครับได้สำหรับท่านไหนที่ยังมองหานะครับ750นะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ 0952246497 นะครับตัวนี้แหลมจรวดนะครับแหลม unit นะครับผมขออภัยนะครับเป็นแหลม unit 750นะครับไว้แท้นะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับ ตัวละ 1,500 บาทนะครับตัวละ 1,500 บาทนะครับสำหรับมีประมาณอยู่ประมาณ 20 กว่าดอกนะครับ20 กว่าตูดนะครับสำหรับตัว 750 นะครับไว้แท้นะครับสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของดอกลำโพงนะครับดอกลำโพง Audio Device นะครับดอกละ 1,900 บาทนะครับแล้วก็จะเป็นแหลม 18 นิ้วนะครับนาโนวานะครับก็ยังพอมีอยู่นะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของ 18 นิ้วคาเนะนะครับอินทนนท์นะครับตัวนี้ 18 นิ้วตัวนี้ดอกละ 2,000 บาทนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับแล้วก็จะเป็น Challenger นะครับ650นะครับตัวนี้นะครับดอกยอดนิยมนะครับดอกละ 2,800 บาทรวมจัดส่งให้นะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหาดอก 18 นิ้ว 650 นะครับมีประมาณ 7-8 ดอกนะครับสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับ Challenger นะครับฝั่งนี้อีกเซตหนึ่งนะครับ สำหรับท่านไหนที่ยังมองหาดอก 18 นิ้วนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Challenger นะครับ 1,200 วัตต์นะครับก็ยังพอมีอยู่นะครับสำหรับตัว 1,200 วัตต์นะครับสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ 0952246497 นะครับและก็ 087-421-7464 นะครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับร้านพิเนตออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับมีสินค้าเข้ามาอยู่หลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับทยอยเข้ามานะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการนะครับสินค้ามือสองสภาพเยี่ยมนะครับก็แวะเข้ามาสอบถามได้นะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของดอก 15 นิ้วนะครับ15 นิ้ว 300S นะครับก็มีนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของ 12 นิ้วนะครับตัวนี้ 200S นะครับดอกละ 1,400 บาทนะครับเดิมๆนะครับสำหรับตัว เหลืออยู่ 1 คู่นะครับสำหรับ 300S นะครับ12 นิ้วนะครับดอกละ 1,400 บาทนะครับแล้วก็จะเป็นแหลมปากแหลมนะครับตัวนี้ใส่ 750 มานะครับตัวนี้ ลูกค้าแปลงมานะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ตัดมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการครับตัวละ 400 บาทนะครับสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับแล้วก็จะเป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับโซนนี้นะครับดอก PR นะครับสำหรับดอก PR ก็จะมีอยู่ 2 รุ่นนะครับแม่เหล็ก 30 มิลนะครับฝั่งนี้นะครับแล้วก็จะเป็น 40 มิล ฝั่งหนึ่งนะครับผม30 มิลนะครับดอกละ 3,000 บาทนะครับตัว 40 มิลนะครับแม่เหล็ก 2 ชั้นนะครับตัวนี้ราคาดอกละ 3,500 บาทนะครับสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตู้เบสนะครับเบส 18 นิ้วยังอยู่นะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับตู้แผ่นดินไหวนะครับ18 นิ้วนะครับของไพศาลนะครับตัวนี้ สภาพสวยนะครับ ใบละ 2,200 บาทนะครับสำหรับตู้เบส 18 นิ้วนะครับแผ่นดินไหวนะครับโซนนี้นะครับผม สภาพสวยงามนะครับ อันนี้ ฝั่งหนึ่งนะครับ สวยงามนะครับท่านไหนที่ยังมองหาตู้มือสองนะครับตอนนี้สภาพเยี่ยมนะครับเป็นสูตรแผ่นดินไหวนะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับตัวนี้ใบละ 2,200 บาทนะครับเดี๋ยวผมจะให้ชมในส่วนของโซนของ ตู้เบสนะครับ เบส 18 นิ้วมือสองฝั่งหนึ่งนะครับ BV นะครับผม BV นะครับใบละ 1,900 บาทนะครับสำหรับตู้ BV ของช่างน็อตนะครับ เราจะเป็นในส่วนของ Power Amp นะครับ Power Amp ก็จะมีตัว Pro Eurotech นะครับ4 Channel นะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหา4 Channel นะครับตัวนี้แท่นละ 15,500 บาทนะครับแล้วก็จะเป็น My NPE นะครับตัวนี้ 1,500 บาทนะครับสำหรับ My NPE ขับเสียงเบสนะครับตัวนี้ได้นะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจสินค้าตัวไหนก็ inbox มาได้นะครับตัวนี้ L 2004นะครับตัวนี้มีอยู่ 2 แท่นนะครับก็มาเมื่อวานสำหรับ L 2004นะครับราคา แท่นละ 8,500 บาทนะครับสำหรับ L 2004นะครับมีอยู่ 2 แท่นนะครับผมฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของ S 1200นะครับ มีอยู่ 5-6 แท่นนะครับ S 1200นะครับราคาเริ่มต้นที่ 6,900 บาทนะครับสำหรับตัว โรยัลนะครับ S 1200นะครับตัวนี้ขับเสียงกลางใสๆนะครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจตัวไหนนะครับไม่ว่าจะเป็น Modify นะครับ Modify ตัว PXS นะครับ700 800 ก็มีอยู่นะครับแล้วก็จะเป็นตัว NPE XL 1000 นะครับ สนใจตัวไหนก็สอบถามเข้ามาได้ครับ 095-224-6497 นะครับ Vatex 3600 RMS นะครับมีอยู่ 2 แท่นนะครับตัวนี้รุ่น 2 ฟิลนะครับแท่นละ 18,500 บาทนะครับฝากไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิป ช่วงเช้าๆนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจตัวไหนก็สอบถามเข้ามาได้ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ